สวัสดีผมพบอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่ง วี พี ต้อง Top Auto Shop แปดริ้วนะครับผม วันนี้พามาชม Honda Jazz GD ปี สองพันสี่ เกียร์ MT ครับผมย้ำเลยเกียร์ MT ตัวหายากภายในญี่ปุ่นด้วย เอาราคาไปเลย คันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผมขายสดถูกใจต่อมาลดให้อยู่แล้วครับผม รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานมีริ้วรอยบ้างลูกค้าเจ้าของเก่าเคยเก็บสีมาแล้วไฟนงไฟหน้า โดยรวมถือว่าสวยไม่ได้เหลืองมากถามว่ามีเหลืองไม่มีเหลืองแน่นอน แต่มันไม่ไม่ได้น่าเกลียดมีรอยบุบเล็กน้อยรถปี สองพันสี่ครับผม โดยรวมผมให้ข้างนอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไฟท้าย smoke ดำเบิกใหม่เป็นยางลายซิ่งซิ่งล้อ อาร์ พี วัน โหลดจัดส่งคันนี้สปริงโหลดมาแล้วครับท่อซิ่งซิ่งบุ้มบุ้มบัมบัมเลยโลโก้เฮดแดงครับผมเครื่องเสียงคันนี้ดอก สิบสอง นะ ภายในญี่ปุ่นเลย คันนี้สวยๆ Jazz GD ปี สองพันสี่ เกียร์ MT ภายใน Japan ค่อนข้างหายากมากราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท อ่าถูกใจต่อมาผมนะอยู่แล้วภายในญี่ปุ่น คอนโซลตามปกติแจ๊สไม่มี แต่อันนี้มาเจ้าของเก่าทำมาแล้ว เม็ดองเม็ดอาร์คันนี้สวยครับผมปีขนาดนี้แต่สภาพคันนี้ผมว่าสวยเลย อ่ะต่อ สิบสอง แอมสามตัวคอร์สหนึ่งตัวกล่องซีดีอีกหนึ่งชุดบึ้มบึ้มบัมบัมต้องมาฟังเองครับผมฟังในนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอนแต่เสียงโอเคเลยซิ่งได้ บันเทิงได้คันนี้ไมล์แสนหกเก้าครับผมอ่าไปกันเร็วๆผมรถเลิศมีอีกหลายคันครับผมสตาร์ทให้ดูสตาร์ทนิ่มๆวิทยุ เป็นตัวญี่ปุ่นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครับผมห้องเครื่องพันห้าเครื่องเครื่องนี้ผมไม่ได้ล้างส่วนมากห้องเครื่องผมไม่ค่อยล้างอยากให้ดูเรียวๆว่ารถมายังไงผมขายอย่างนั้น อยากให้รู้ว่ามีการล้างมีการอะไรเลย อ่าแบตมีตัวตัดไฟให้เรียบร้อยเครื่องเสียงบุ้มบุ้มบั้มบั้มพันห้าน็อตเคยขยับอาจจะฝากระโปรงเดิมอาจจะมีเคยทำสีมานะครับผม แต่โดยรวมถือว่าสวยครับผมเครื่องเดินเงียบๆเลยอ่านี้ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท Jazz GD ปี สองพันสี่ MT ภายใน Japan อ่าหลังคาสวยๆเลี่ยมๆเลยไหมครับเครื่องเสียงบึ้มบ้ามเลยถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะทักหาผมเลยเพจ Top Auto Shop แปดริ้วหรือเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าห้า แปดหกเจ็ดหนึ่งนะผมคันนี้มีสปริงโหลดนะ ยางเยิงสวยๆ อาร์ พี เอฟ วันซิ่งๆเลย เดี๋ยวไปกันก่อนของพาโชว์หน้าย้ำอีกครั้งเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าห้า แปดหกเจ็ดหนึ่ง วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ